ทั้์ทำยังไงน่าจะเป็นครั้งแรกที่ทรัมป์ออกมายอมรับว่า <S <S เออเราคงจะต้องรับกับความจริงที่ว่าของที่ขายในสหรัฐมันจะราคาสูงขึ้นทํ้พูดถึงเรื่องของของเล่นเด็กอย่างที่บอกเนี่ยชื่อมันเหมือนของเล่นแต่มันไม่เล่นมันคือสิ่งที่แบบเป็น เป็นกลุ่มสินค้าที่มีความสําคัญมากระหว่างจีนกับสหรัฐนะโดยเฉพาะที่มันอยู่ในกลุ่มของที่ต้องไปใช้ในพัฒนาการเด็กในโรงเรียนต่างๆรวมถึงสินค้าที่เวลามีเทศกาลอย่างคริสต์มาสเนี่ยเฮ้ยมันเงินมากมายมหาศาลมากนะสั่งพวกของเข้ามาสาหรับเทศกาลเนี่ยทัมบอกอย่างนี้บอกว่าอยากจะให้คนสหรัฐเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือกับของที่มันจะมีน้อยลงบนชั้นวางของแล้ว ของที่วางบนชั้นวางของราคาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยโดยเฉพาะของเล่นเด็กนะฮะของเล่นเด็กทํามบอกว่าเนี่ย <This S 2> ต้องเตรียมแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันก็เป็นความเจ็บปวดของเราแต่ก็ไม่ใช่ว่าจีนจะไม่เจ็บปวดทํามบอกว่าจีนก็เจ็บปวดแล้วก็หวังว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยจะคุยกันได้สักทีหนึ่งเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ That, and i don't want this to happen, but I, I know that china is doing very poorly right now. i just saw some reports coming out, and i don't want that to happen to china. i like the president a lot, president xi. i don't want it to happen. i was, I was actually saddened to hear it, but they are getting absolutely hammered in china. and, uh, you know, they're sending boats, the biggest boats in the world, carrying uh, cargo like nobody's ever seen before. these are the biggest boats in the world, biggest cargo ships in the world. And they're coming and they're turning around in the Pacific Ocean. They're doing a big U turn and going back because they don't want the goods because 145% tariff. But at a certain point, I hope we're going to make a deal with China. We're talking to China, but their factories are closing all over China because we're not taking their product. We don't want their product unless they're going to be fair with us. <laughs> ปัญหานี้ถึงจะคี่คลายนะฮะแล้วเขาบอกว่าถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือซัพพลายเชนของสหรัฐเนี่ยกำลังจะสะดุดเมื่อคืนพี่นานดูข่าวนะเราก็เห็นพวกท่าเรือของสหรัฐเนี่ยเรือขนส่งสินค้าเนี่ยที่เคยจอดเต็มท่าเนี่ยมันน้อยลงมากเลยแปลว่าอะไรแปลว่าอีกไม่นานเนี่ยนับเป็นอาทิตย์ก็ได้ของใช้ที่สหรัฐที่เคยอยู่ใน ซูเปอปร์มาร์เก็ตในห้างในอะไรเนี้ยมันจะน้อยลงแล้วมันจะกระทบกับคนแล้วนะจีนก็ดูเหมือนว่ายือ้อสร้างความเจ็บปวดให้กับสหรัฐแล้วก็เป็นความเจ็บปวดที่สหรัฐเริ่มต้นก่อนนะคือคือสร้างกับดักแล้วก็ตัวเองติดกับเองก็ต้องดูว่าจีนก็จะยอมคุยเมื่อไหร่นะทีนี้อีกอันหนึ่ง ที่จะทำให้ตัวเลขของ GDP มันกระตุ้นขึ้นมาได้เนี่ยเมื่อกี้เราไล่ไปถึงเรื่องของออการจับใจ่ายใช้สอยของประชาชนการลงทุนของภาครัฐอีกอันหนึ่งคือการลงทุนของภาคเอกชนคือถ้าเกิดมันมีการลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะมีเงินเข้ามาแล้วมันก็จะหมดน,นะเมื่อคืนที่ผ่านมาทรัมป์ก็เชิญนักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยไปที่ทำเนียบขาวหนึ่งในนั้นก็คือผู้บริหารหรือว่า CEO ของ NV i d i a เดียนะซึ่งก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ ของสหรัฐของโลกนะเป็นผู้กลุ่มเทคโนโลยีการผลิตแอดวานซ์ชิปคนที่สนใจเรื่องนี้ดูในแฟลชพอยต์นะทำไปสงครามการค้าเพราะว่าลึกลงไปแล้วเนี่ยแก่นแท้แก่นแกนของความขัดแยง้งทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยมันคือเรื่องแร่เอิร์ h แร่หายากและชิปหรือว่าไมโครชิปเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งมันคือ,อ ปัจจุบันและอนาคตของการแข่งขันใครที่คุมเทคโนโลยีการผลิตชิปได้ใครที่คุมแบร e เอิร์ได้คือคนคุมชะตาโลกนะสหรัฐก,กับจีนกำลังแข่งกันเรื่องนี้อยากให้ดูแฟชชพอยที่ทำไปเมื่อวนันเมื่อวานนี้เองนะเพิ่งออกอากาศไปที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐพยายามไม่ให้จีนเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงจรของผู้ผลิตแอดวานซ์ชิปได้ซึ่งแอดวานซ์ชิปเนี่ยมันเจ๋งมากคือมัน เป็นอนาคตอยู่ใน AI อยู่ในเครื่องนิวอวกาศทั้งหมดเลยแล้วสหรัฐเนี่ยเป็นผู้นํามาโดยตลอดก็พยายามจะตีกันไม่ให้จีนพัฒนาได้เพราะว่าจีนเนี่ยแต่ก่อนเข้ามาอยู่ในห่วงโซ่อุปทานแต่หลังๆเนี่ยตามทันแล้วก็เคยไปออกกฎเกณฑ์ให้ n v ็นวีเดียซึ่งเป็นผู้ผลิตแอดวานซ์ชิปเนี่ยห้ามส่งออกชิปไปที่จีนแล้วก็พยายามจะดึงฐานการผลิตชิปซึ่งมันมี3สเตป3กระบวนการ กระบวนการที่มันอยู่นอกสหรัฐเนี่ยก็คือการไอเวเฟอร์แฟกต์เรคชัก็คือเอาตัว w a เฟอรใส่ลงในในไอแผ่นจิ๋วๆเนี่ยซึ่งที่ทำได้ดีๆเนี่ยก็ TSMC ของไต้หวันของญี่ปุ่นของอะไรพวกเนี้ยนะ,ะแล้วทรัมป์ก็มองว่ามันเป็นุาสาหกรรมที่มันมีความสำคัญมากต่อความมั่นคงและอนาคตก็อยากจะดึงกลับมาก็เลยเชิญ Nvidia มาเมื่อคืนซึ่งเมื่อคือน CEO ของ NV i d i a ก็ก็ขึ้นพูด บนโพเดียมของทำเนียบขาวก็ประกาศนะบอกว่าจะลงทุนในเทคโนโลยี AI แล้วก็แอดวานซ์ชิปในสารัฐมูลค่า500ล้านดอลลา,าร์สหรัฐนะก็พูดเอาใจทรัมแต่ตอนเดินออกมาแล้วเจอนักข่าวหน้าห้องเนี่ยนักข่าวถาม IBM, เพราะว่า n v i d i ียถูกห้ามส่งออกชิปไปที่จีนขเขาก็เสียหายเยอะเหมือนกันคือที่รัฐบาลห้ามไม่ให้บริษัทเอกชนส่งชิปไปเพราะกลัวว่าจีนจะตามทันเนาะจีนมีหัวเวย่ยใช่ไหม แต่ c ีอของ n อ i น i ีเดียบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าเขาไล่ตามมาติดๆละ่ะเขาเกือบทันเราแล้วนะอันนี้ก็คือ จริงๆแล้วเป็นแก่นกลางของการทําสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐแต่ว่าวันนี้แตะให้เท่านี้แล้วกันนะฮะใครที่สนใจเรื่องนี้ไปดูได้ใน Flashpoint ที่ออกอากาศไปเมื่อคืนแล้วก็ดูยอ้อนหลังได้ใน YouTube นะปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐออกมาประกาศว่า GDP ของสหรัฐหดตัวกลายเป็นลบครั้งแรกในรอบ3ปีมันหดตัว0.3%หรือลบ0.3% เพราะฉะนั้นนี่คือข่าวไม่ดีละถึงแม้จะเป็นการหดตัวของไตรมาสแรกก็ตามแต่ในทางเทคนิคเนี่ยถ้ามันหดตัวติดต่อกันสองไตรมาสเนี่ยมันจะเรียกได้ว่าเศรษฐกิจเข้าสู่สภาวะถดถอยหรือว่า recession เพราะฉะนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาพอเห็นตัวเลขลบ0.3แล้วเนี่ย คนก็ตกใจนะตอนแรกตลาดหุ้นตกด้วยแต่ว่าฟื้นช่วงได้ในในช่วงปิดตลาดนะ0.3ต้องบอกว่าต่ํากว่า GDP ในไตรามาสสุดท้ายของปี2024คือ GDP เนี่ยเขาจะปล่อยตัวเลขออกมาเป็นรายไตรามาสแล้วก็พอครบปีหนึ่งเขาก็จะไปดูว่าค่าเฉลี่ยทั้งปีคืออะไร ต้องบอกก่อนว่าที่ออกมาเมื่อคืนเป็นไตรามาสแรกของปีนี้มการกมาคมพามีนาศูนลบ0.3มันลดจากไตรามาสสุดท้ายของปีที่แล้วก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา2024ไตรามาสนั้นเนี่ย2.4แปลว่าอะไรแปลว่ามันตกมาพอสมควรคือเคยอยู่2.4แล้วมา0.3มเนี่ยมันลดลงไปเกือบ3เปอร์เซ็นต์ นะะ GDP หรือว่า Gross Domestic Product คือมูลค่าจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมดที่เกิดขึ้นถ้า GDP เป็นบวกแปลว่าเศรษฐกิจภาพรวมเติบโตขึ้นคนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นภาครัฐเอกชนมีการลงทุนเพิ่มขึ้นมูลค่าการส่งออกสูงกว่านำเข้าสัญญาณดีตรงกันข้ามถ้าเกิดมันติดลบหรือมันถดถอย หรือมันหดตัวมันคือสัญญาณว่าเศรษฐกิจของประเทศหยุดชะงักชะลอตัวไม่เป็นไปตามที่ประมาณการไว้ซึ่งสาเหตุจะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างอันที่1ก็คือการลงทุนชะลอตัวทั้งเศรษฐกิจทั้งการลงทุนของธุรกิจแล้วก็การลงทุนของรัฐเงินก็เลยไม่หมุนแล้วอันที่2คนจับจ่ายใช้สอยน้อยลง หรือส่งออกไม่ดีเท่าที่ควรอันนี้มันอยู่ในปัจจัยของการทำให้ GDP หดตัวหมดทีนี้อย่างที่บอกเนี่ยในทางเทคนิคถ้าเกิด GDP ติดลบ2ไตรมาสติดต่อกันจะถือว่าเสถีิจเข้าสู่สภาวะถดถอยในกรณีของสหรัฐเนี่ย GDP หดตัวเป็นลบครั้งสุดท้ายคือปี2022แต่มันหดตัวอยู่แค่ไตรมาสเดียวแล้วมันก็พงบขึ้นมาได้ก็ถือว่าไม่ถดถอยในช่วงนั้น เมื่อคืนที่ผ่านมาทรัมป์บอกว่าเออเห็นตัวเลข GDP ละว่ามันหดลง0.3%แต่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าตัวเลขที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ผลงานของเขามันเป็นผลงานแย่ๆของไบเดนที่ทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้เกิดจากมาตรการทางเศรษฐกิจใดๆทั้งสิ้นของเขารวมถึงมาตรการภาษีสุลการการกด้วยแล้วก็ Da, Biden, waa, Biden, ne, prathet, fang Trump Core GDP, and, and this is, you know, you probably saw some numbers today. And I have to start off by saying that's Biden, that's not Trump, because uh, we came in on January, this is quarterly numbers. And we came in, and uh, I was very uh, uh, against everything that Biden was doing in terms of the economy, destroying our country in so many ways, not only at the border.